ครับผมสวัสดีครับ วันนี้อยู่บ้านหนองแก้วตำบล รัตนวาปีอำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคายครับ เดี๋ยวเราจะ ลงเรือไปหาปลาครับ เมื่อกี้ไปกินปลามา ไม่จุใจครับ เราจะไปหาปลาเองครับ มาครับ เชิญครับ เชิญครับ ระวังเด้อเพื่อนเด้อ
อย่าล้มนะ
<laughs> นะครับ วิถีชีวิตลุ่มน้ำโขงนะครับ คลิปแรกครับ วันนี้เราเอาตากล้องพิเศษมานะครับ โอ้น้ำลงน้ำลง
อันนี้เรือแพใครครับ
เพียงเข้า YouTube ลูก
เรือแพของใคร
เรือแพของตาเถียนครับตาเถียน ตาเถียนนี้เป็นพรานปลารุ่มน้ำหนองแก้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดชมบั้งไฟพญานาคครับ
งูน้ำ
ต้องระวังหน่อยนะครับ ต้องระวังหน่อยนะครับ ตากล้องระวังด้วยนะครับ
แม่ลุงหนุ่ม
วันนี้ขอเวลาเพื่อน นิ่มกับเพื่อนวุฒิมาถ่ายทำให้นะครับ ขออนุญาตขึ้นเรือด้วยตาเถียน
ครับผมไม่เป็นไร ตามสบาย
หักไหมดิตา
มา
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวเดินระวังนะเดี๋ยว
เดี๋ยวหักไหมเนี่ย ตาเถียนไม่หักนะผมจะหักไหม
ใช่เหรอ
เออ
ไม่นะไม่หัก
ไม่หักนะ
มาผมจับมือถ้าอย่างนั้นเป็นที่แน่ๆไว้ก่อน
โอ้ย
มันแข็งมันแข็งนะ
ขอบคุณครับ วันนี้อุปกรณ์หาปลานะครับ อันนี้ชีวิตความเป็นอยู่ครับ ของคนลุ่มน้ำโขงนี่ก็คือเขาเรียกว่าอะไรครับตาเถียน
มาแต่เพียงมา
ตาเถียนนี่ตรงนี้เรียกอะไรนี่ภาษาบ้านเราเรียกว่าอะไร
อันนี้เรียกว่า แพที่จอดเรือครับ
แพที่จอดเรือเอาถ่ายตาเถียนด้วยตาเถียนด้วย ต่อไปตาเถียนจะเป็นพรานปลาประจำตัวเรานะครับ จะต้องอาศัยตาเถียนนะครับพาเราไป หาปลาลุ่มน้ำโขงเอาไปนิดนึงครับตาเถียนไปนิดนึง
เอาจริงเลยเหรอ อย่าติดตะไคร่ระวังระวัง แกะออก
เราจะได้มาแล้วนะครับเราขออนุญาต ตาเถียนพาลงเรือ มองกี่เส้นตาเถียน
ชุดนี้มัน21กับ10
มันต้องใส่บ่ซ้ำกันแม่นวะ
ครับมันครับมันต้องไงเทื่อมันเขาบ่ได้ตัวใหญ่ก็เอาตัวน้อยๆประมาณโลประมาณ
โอเค
ครึ่งโลอย่างนี้นะครับ
เชิญครับตากล้องครับ
ครับเชิญครับก้าวไปได้เหยียบข้างบนก็ได้ระวังติดตะข่ายก็พอ
ก้าวครับ
เหยียบได้อย่าให้มันติด ขาเขาก็พอ ไปแล้วเข้าไป
นั่งตัวแรกเลยครับ
เชิญ
อันนี้โอ้โหถ่ายนี่ทำนี่อ้วนมากเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นคลิปแรกหาปลาของเราคลิปแรกครับ ชมวิถีชีวิตลุ่มน้ำโขงนะครับรบกวนตาเถียนนะครับนี่ก็คือ
ครับผมไม่เป็นไร
ใช้ชีวิตอยู่กับบ้านหนองแก้วนะครับ แต่ก่อนตาเถียนทำอะไรนะครับ
เมื่อก่อนผมก็
ทำงานอยู่
ทำ รับจ้างทั่วไปอยู่
รับจ้างทั่วไป
แถวภาคกลางนั่นแหละครับ
อ๋อ
เว้าลาวได้บ่
บอกเราได้โอ้เมื่อกี้ผมเอาไทยบอกโอ้ขออภัยได้หลาย ป๊าดติโต ตอนแรกว่าจะเฮ็ดคลิปเว้าลาวได้นี่นะ ญาติเว้าไปญาติฟังว่าเข้าใจนะ
เอาแล้วทำท่าเอาแท้อะไรแบบไม่ติดร้องไปยังหน่อยแล้วกัน ได้บ่ได้กับยาเข้ามากิน
ขับไปเบิ่งหม่องชมบั้งไฟพ่อ
มา
แล้วก็โค้งกลับมานิดนึง
ครับ
ครับครับ วันนี้ก็คือเราได้คุยกับตาเถียนไว้นะครับ ที่จริงแล้วเพื่อนเป็นทนายนะครับไปคดีที่ศาล เสร็จแล้วก็พา มาล่องเรือ
ตะปิง ตะปิงชอบเลยให้งั้น
นะครับ จุดนี้ก็คือจุดชมบั้งไฟพญานาคครับแพนกล้องไปนะครับ อันนี้คือจุดชมบั้งไฟพญานาคบั้งไฟจะขึ้นอยู่แถวนี้นะครับ ตอนนี้ มือกล้องผมหำหดแล้ว <laughs> เอาบอกไทยอีกแล้ว เฮ้ยติดนิสัยเหรอต้องบอกเล่าด้วยนี่ ตากล้องหำหดแล้วส่งเปียกเบิด